สนับสนุนโดย ที โอ ที สาม จี บรอดแบนด์ เอฟริแวร์ โทร หนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ด
โอเคกลับมาแล้วในช่วงซูเปอร์เกมนั่นเองอยู่กับลิลลี่อยู่กับแบมเหมือนเดิม
ใช่ครับ
ตอนนี้เรามาร่วมสนุกในช่วงนี้กันเลยค่ะ อย่าลืมนะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์โทรมาร่วมเล่นเกมกับเรา ศูนย์ สอง หนึ่ง หก เจ็ด สาม หนึ่ง เก้า สาม จดไว้เลยแล้วแปะที่ตู้เย็นเลยว่าโทรมา
<laughs>
ตอนท้ายรายการเดี๋ยวเราจะบอกเสมอแล้ว
เชยมากเลยอ่ะ save ใส่
ทำไมอ่ะ
contact ได้ไหมล่ะ
เอาเหรอเออ เฮ้ยบอกถึงอายุเลยขอโทษ
<laughs> แปะตู้เย็นนะฮะ
ขอโทษเออเอานั่นแหละ
<laughs> โอเค โอเค
แล้วก็เอาไปไม่ถูกเลย
ของรางวัลของเราก็เยอะแยะนะฮะ
ใช่
ไม่ว่าจะเป็น
วันนี้
card reader นะฮะ แล้วก็ ยู เอส บี thumb drive ด้วยครับ
ใช่แล้ว ตอนนี้เรามาดูแผ่นป้ายก่อนดีกว่าค่ะ เริ่มที่แผ่นป้ายแรกนะ ที โอ ที แผ่นป้ายที่สองค่ะ ที โอ ที สาม จี Broadband Everywhere แผ่นป้ายที่สาม ที โอ ที Wi-Fi ตอบทุกไลฟ์สไตล์ออนไลน์ได้ทั่วไทย และ ที โอ ที High Speed เร็วแรงทุกที่ทุกเวลา
เย้สี่แผ่นป้ายแบบนี้นะฮะ ก็โทรกันเข้ามาครับ แล้วก็เลือกหนึ่งแผ่นป้ายตอบให้ถูกก็รับของรางวัลไปครับ ตอนนี้มีสายโทรเข้ามาแล้วนะฮะ
ใช่แล้ว
คุณเก่งสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณเก่งครับ
ครับผม
ชื่อเก่งแบบนี้เนี่ยจะตอบถูกหรือเปล่า
อ๋อตอบถูกแน่นอนครับผม
แน่นอนเลยฮะ
อ๋อเฮ้ย
แปลว่าดูรายการของเราหรือเปล่าครับวันนี้
อ่าได้ดูอยู่ครับ
โอเค
อืม โอเคโทรมาจากไหนคะคุณเก่งคะ
โทรมาจากรังสิตครับพี่
รถติดไหมอ่ะ
รังสิต
ครับ
รถติดไหมคะ
ครับ
รถติดไหมฮะวันนี้
รถติดไหมก็ใช้ได้อยู่ครับผมวันนี้เพิ่ง
ใช้ได้
เออ
เลิกงาน
นะฮะ
แถวนั้นนี่รถติด
แน่นอน
มาเลือกแผ่นป้ายดีกว่าคุณเก่งคะ เลือกแผ่นป้ายไหนดีคะ
เอา ที โอ ที สาม จี ครับ
ที โอ ที สาม จี Broadband Everywhere คุณเก่ง ฟังคำถามดีๆนะ
ครับ
ข้อใดคือแหล่งท่องเที่ยวในภาคตะวันออก หนึ่ง เกาะกูด สอง เกาะเต่า
เอ่อข้อหนึ่งครับ
เกาะกูด
ครับ
มั่นใจหรือเปล่า
มั่นใจครับพี่
โอเค
โอเค เอาเกาะกูดนะ ข้อหนึ่งเกาะกูดเป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ
อ่า
ยินดีด้วยนะคะ เก่งมาก
แหมเก่งเหมือนชื่อเลยนะฮะ ก็รับไปเลยครับ เป็น card reader นะฮะ แล้วก็ ยู เอส บี Thumb Drive ครับ จาก ที โอ ที นั่นเองครับ ขอบคุณมากนะฮะคุณเก่งครับ
ขอบคุณค่ะ
เย้ ก็ร่วมสนุกกับเราแบบนี้ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะฮะ ในช่วง Super Game
ซุปเปอร์เก่ง
สนับสนุนโดย ที โอ ที สาม จี Broadband Everywhere โทร หนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ด
แล้ววันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะ
ครับ
ขอขอบคุณบริษัททีโอทีจำกัดมหาชนค่ะ
แล้วก็ ที โอ ที สาม จี นะฮะที่ทำให้เราได้ search ข้อมูลดีๆแบบนี้ครับ
และเสื้อผ้าสวยๆจาก Forever twenty-one
เย้
Okay. Um, no one realizes how beautiful the travel is until he comes home, rests his head on his old familiar pillow.
อ๋อ โอ้โห สุดยอดจริงๆครับ ไม่มีใครนะฮะรู้ซึ้งถึงความสวยงามของการท่องเที่ยวนะฮะจนกระทั่งเขาคนนั้นเนี่ยได้กลับบ้านมาแล้วนะฮะล้มตัวลงนอนแล้วก็เอาหัวแตะหมอนแล้วก็นึกถึงความสวยงามความทรงจำดีๆที่เกิดขึ้นครับ นี
นั่นแหล่ะ
สำหรับวันนี้นะครับเราสองคนต้องลาไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่วันจันทร์ในในรายการ Sawasdee Thailand นะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ